โอเค สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมาแนะนำทีมอารีนาสำหรับสายฟรีนะ ตั้งแต่ rank เริ่มต้นจนไปถึง rank บนสุดเลย โอเคไหมซึ่งก็คือ rank ห้าพัน ซึ่งผมจะมากดให้ดูว่านี่ ผมเนี่ยอยู่ rank สี่พันเก้าร้อยเนอะ โอเคไหม แต่ว่าผมเคยขึ้นไปถึง ห้าพัน ไปแล้วเห็นปะเนี่ยกรอบโปรไฟล์ อ่ะ ผมก็จะแนะนำคุณตั้งแต่ rank ล่างสุดตรงนี้ จนถึง rank บนสุดเลยว่าตัวผมเองทำยังไงบ้าง ให้ทุกคนเอาเป็นแนวทางในการใช้แล้วกันนะ โอเคไหม ซึ่งถ้าเกิดถามถึงว่าอารีนาจะเปิดเมื่อไหร่ใช่ไหมอย่างน้อยคุณก็ต้องผ่านสามขีดยี่สิบก่อน ซึ่งมันเป็นด่านเนื้อเรื่องนะ มาถึงคุณก็ต้องไถไถอัพตัวละครตัวละครขึ้นไปเล็กๆน้อยๆให้ไปถึงสามขีดยี่สิบเสร็จปุ๊บ หลังจากนั้นอ่ะครั้งแรกคุณก็จะได้เปิดอารีนามา คุณก็เอาตัวละครอะไรก็ได้ไปลงไปก่อน โอเคไหมต้องลงให้ทุกไม้มันครบไปก่อน มาถึงอย่าเพิ่งใส่ใจ เพราะว่าเราต้องการเอาแต้มอารีนาถ้าเกิดถามว่าเอาแต้มอารีนาไปทำอะไร คุณจะต้องเอาแต้มอารีนาผมเน้นย้ำเลยนะ ถ้าเป็นสายฟรีนะ คุณต้องเอาแต้มอารีนาซื้ออันนี้เท่านั้น อันนี้อย่างเดียวไอ้ที่เหลือเนี่ยมันแทบจะไม่จำเป็นเลยทุกคน มันหาได้จากอย่างอื่นหมด รวมถึงไอ้อันนี้ด้วย มันหาได้จากอย่างอื่นหมดโอเคปะอันเนี้ยเป็นที่เดียวสำหรับสายฟรี นอกจากกิจกรรมที่มันจะแจก เพราะฉะนั้นคุณต้องเก็บแต้มอารีนาให้ครบ ห้าพัน ทุกๆอาทิตย์ โอเคไหม ซึ่งถ้าเกิดถามผมว่า แล้วแต้มอารีนาให้ครบ ห้าพัน เนี่ยต้องอยู่ rank ประมาณไหน คำตอบเลยก็คืออยู่ rank แค่ประมาณแถวๆนี้ก็พอ แพลตินัมสองหรือแพลตินัมหนึ่ง สี่พัน เนี่ย ผมจะบอกว่ามันอาจจะได้ไม่ครบหรอก แต่ว่าในอาทิตย์แรกสุดที่คุณเล่น ผมเชื่อว่าคุณอาจจะไม่ได้ขึ้นไปถึง Gold ขึ้นไปถึง Plat อยู่แล้ว คุณอาจจะขึ้นไปถึงแค่ Silver ตรงนี้แหละ เพราะผมก็ถืออยู่แถวๆนั้น โอเคไหม คุณจะได้แต้มมา หนึ่งพัน อาทิตย์ที่สองปุ๊บ คุณขอแค่เผลอ เผลอถลายขึ้นมาได้แถวๆตรงนี้ แพลตินัมให้ได้ คุณก็จะได้แต้มครบ ห้าพัน ไปแรก โอเคปะเพราะฉะนั้นความสำคัญสำหรับสายฟรีอย่างเราต้องเกินอย่างน้อยแพลตินัมสองหรือแพลตินัมหนึ่งให้ได้ โอเคปะ โอเค งั้นเราก็เริ่มพูดกันเลยดีกว่าว่ามาถึงเนี่ย rank ระดับล่างสุด เราจะใช้ตัวละครอะไรในการไปผ่านอารีนาช่วงนั้นมาดี ในช่วงแรกของการเล่นเนี่ย เกมนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วว่าคุณก็จะติดอยู่กับการ ทำตัวมาผ่านด่านเนื้อเรื่องเนอะซึ่งตัวแรกที่มันจะแจกมาเนี่ยมันจะเป็นอีวานยูอิแล้วก็แน่นอนในส่วนของลาเชลแล้วก็เอสแล้วก็บวกกันหนึ่งตัวฟาร์ม ซึ่งตัวฟาร์มของคุณเนี่ยจะเป็นตัวอะไรก็ได้นะ ซึ่งในตอนนี้ในตอนนี้นะ ผมบอกเลยว่าผมไม่แน่ใจว่าเซิร์ฟ global เปิดมาแล้ว มันจะมาเป็น meta เดียวกับเกาหลีเลยไหม เช่น สมมติเปิดมาปุ๊บมีตัวละครครบเท่ากับเกาหลีเลย หรือว่าจะเป็นเกมเพิ่งเปิดใหม่หมายถึงแบบว่าย้อนกลับไป patch แรกสุดของเกาหลีแล้วค่อยๆ up ขึ้นมาให้มันทันเกาหลีโอเคไหมเพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าผมไม่แน่ใจ เพราะฉะนั้นผมจะขอพูดเป็นรวมๆไปก่อนแล้วกัน แบบว่าในช่วงแรกสุดอะนะ เออ ตอนตัวฟาร์มตอนแรกเนี่ยของคุณก็จะมีเจฟ มีเบลิก้า มีเร มีอยู่แค่นี้ประมาณสามตัวหลักๆโอเคป่ะซึ่งสามตัวหลักๆตรงนี้มันจะเป็นตัวที่เปิดเกมมาแล้วหาได้เลยแน่นอนโอเคป่ะเลเนี่ยจะเป็นตัวม่วงด้วยก็จะยิ่งหาง่ายแต่ว่าพลังก็จะยิ่งค่อนข้างต่ำโอเคไหมซึ่งใน arena ตอนแรกเนี่ยคุณก็เอาตัวพวกนี้ไปลงก่อนไม่ว่าจะเป็นอีวานคาริน แล้วก็ราเชลแล้วก็ด้วยเอสแล้วก็บวกกันหนึ่งตัวฟาร์มของคุณซึ่งเป็นตัวอะไรก็ได้คุณก็เอาทีมเนี้ยไปลงไปยัด arena ซึ่งถึงคุณจะยัด arena ไปแบบเนี้ยคุณก็ไม่ได้จะผ่านหรอกเพราะว่าคนที่เหลือมันก็เอาของตัว arena ของเขาอะเอ้ยตัวฟาร์มด่านของเขาอะมายัด arena เหมือนกันโอเคป่ะติดอยู่ในระดับบรอนซ์ได้เลยนะ แต่ว่าหลังจากนี้คุณจะเริ่มไปทำทีมตี raid ซึ่งมันคือ step ที่ผมแนะนำอยู่แล้วว่าก็คือคุณไปทำทีมฟาร์มมันด่านมาก่อนมาเคลียร์ด่านได้ถึงระดับหนึ่งแล้วคุณก็กลับไปทำทีมตี raid เพื่อที่จะไถ rate ขึ้นไปให้ได้อยู่ในแบบชั้นไกลๆนิดนึงสี่หรือห้าประมาณนั้นเพื่อจะเอาของกลับมาฟาร์ม กลับมาใส่ทีมฟาร์มอีกทีหนึ่งโอเคไหมเพราะฉะนั้นคุณเนี่ยผมบอกเลยว่าหลังจากคุณไปทำทีมตี raid เนี่ยคุณจะต้องทำให้ตัวตี raid กลายเป็นหกดาวกลายเป็นหกดาวบวกห้าจะต้องเริ่มเจาะรูให้มันเพื่อไปผ่านด่านตรงเนี้ยผมจะบอกเลยว่าคุณใส่ทีมตี raid ทีมนั้นลงไปเลยแม้ว่าคุณจะเล่นทีมแรกเป็นอะไรก็ตามนะคือทีมแรกเนี่ยมันจะเริ่มได้สองแบบนะสำหรับผมนะก็คือเริ่มด้วยการตีมังกรหรือการตีวัวถ้าเกิดเป็นการตีมังกรเนี่ย สมมุติว่าเป็นตัวฟรีหมดเลยคุณจะต้องใช้จูปี้คู่กับลาเชลเอสแล้วก็เป็นยูอีอีวานสมมุติเป็นห้าตัวนี้ผมบอกเลยว่าคุณเอาห้าตัวเนี้ยที่คุณกำลังอัพอยู่ในตอนเนี้ยมายัดลง arena ไปให้หมดเลยมันจะแข็งแกร่งที่สุดแล้วในตอนนี้เท่าที่ทำได้แล้วผมบอกเลยว่าทีมแรกสุดของคุณหน้าตาจะเป็นแบบนี้ในการที่จะผ่านขึ้นไปถึง silver ให้ได้ซึ่งการ setting skill เนี่ยผมบอกเลยว่าคุณจะ setting skill ยังไงก็ได้แต่ว่าด้วยความที่เป็นผมผม setting แบบนี้เลย ยิงยิงแล้วเปิดเกาะในตอนแรกสุดเลยนะผมยิงยิงแล้วเปิดเกาะแบบนี้ซึ่งถ้าเกิดถามว่าทำไมคำตอบก็คือทำท่าเนี้ยตอนนั้นของจูปี้อ่ะมันยิงตายหมดทุกตัวเลยไม่มีตัวไหนในเกมที่ทนได้เลยผมจะบอกให้เพราะฉะนั้นคุณจะแบบผ่าน arena ขึ้นไปได้อีกนิดนึงอันนี้เป็นสิ่งที่ผมแนะนำนะก็คือนั่นแหละใส่ทีมนี้ไป setting skill แบบประมาณเมื่อกี้คุณจะไถตัวขึ้นมาได้ถึงประมาณ silver เลย จริงๆถ้าเกิดคุณทำทีมนั้นได้เร็วพอนะคุณจะไถตัวไปถึง silver ได้ ภายในวันแรกๆเลยซึ่งขอแค่คุณอยู่ประมาณ silver ได้เนี่ยในวันแรกๆในหรือหนึ่งอาทิตย์แรกก็ถือว่าโอเคแล้วนะเพราะว่าคุณจะได้แต้มประมาณเท่านี้ใช่ปะเออ แล้วหลังจากนี้พอคุณอัพตัวไปเรื่อยๆผมจะบอกว่าผมใช้ทีมเนี้ยไถตัวขึ้นไปถึงระดับ rank gold เลยนะเออสบายๆเพราะว่าทีมเนี้ยจะเป็นทีมแรกที่คุณทำใช่ไหมอย่างที่เห็นว่าของผมอะผมทำทีมมังกรนะเนี่ยของตัว S เนี่ยผมไม่ได้อัพเพราะว่าผมใช้เป็นวานเนซ่า ซึ่งก็ผมอัพทีมนี้ก่อนเห็นปะ แน่นอนว่าผมเริ่มมาด้วยการเจาะจูปี้เพื่อไปเพื่อไปทำนู่นนี่นั่นแล้วก็เจาะแค่สองรูไม่ได้บวกห้าด้วย ยู อี อี วัน ใช่ไหมเออผมทำแค่นี้เลย ก็สามารถถ่ายตัวขึ้นมาประมาณ rank silver ได้ละสบายๆ rank gold ได้ถ้าเกิดคุณเจาะรูครบคุณถ้าเกิดคุณผ่านมังกรแปดแล้วคุณเอาตัวมาลงเงี้ยยังไงคุณก็จะผ่านโกไปได้ อืม พอขึ้นถึงระดับแพลตินัมผมจะบอกแพลตินัมเนี่ยเป็นระดับครั้งแรกที่คุณจะลองเริ่มจัดทีมจริงๆแล้ว ซึ่งสายฟรีมีสองทางเลือกสำหรับผม อย่างแรกก็คือ ช่างมันแล้วก็ใช้ทีมนี้ไปก่อน หมายถึงว่าใช้ทีมเนี้ยแล้วก็ จบให้มันได้ประมาณแพลตินัมสองแพลตินัมสามแถวๆนี้ไปก่อนก็ได้ในอาทิตย์แรกหรือสองอาทิตย์แรก โอเคปะคุณอาจจะทำแบบนี้ไปก่อนก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติใครเป็นสายฟรีที่คิดมันจะมาเล่นเพื่อ arena อยู่แล้วเนี่ย ผมก็บอกเลยว่า คุณ เริ่มทำทีม arena ได้เลย คืออย่างเช่นผมเนี้ย ผมเริ่มมาปุ๊บผมก็ทำทีมเป็นทีม arena เลย หลังจากทำทุกอย่างเสร็จผมก็ทำทีม arena ทำมาริก้าตัวฟาร์มเรียบร้อยตัวไถด่านเรียบร้อย ผมเริ่มไถด่านได้ทำนู่นทำนี่ทำนั่นได้ปุ๊บผมกลับมาทำตัว arena แบบทันทีเลย อืม ผมไม่ค่อยพัฒนา ไอ ดี ต่อนะ เออ ผมก็ทำทีม arena ซึ่งพอทำทีม arena ได้เนี่ย คุณจะเริ่มยืนอยู่ตรง rank ประมาณเท่านี้แพลตินัมได้ แบบสบายๆอยู่ คือแบบไม่ได้ร่วงลงไปต้องมานั่งลุ้นตอนไม้สุดท้ายท้ายว่า เฮ้ย จะขึ้นไหมจะลงไหมอะไรเงี้ย ไม่ต้องลุ้น คุณจะอยู่ประมาณแพลตินัมได้สบายๆนะ ก็เนี่ย ตามนั้น แล้วพอคุณเริ่มเจาะทีม เจาะรูหรืออะไรก็ตามเสร็จเรียบร้อย ผมจะบอกเลยว่าถึงตอนนั้นอ่ะ คุณจะขึ้นมาถึงตรง diamond แน่นอน หลังจากที่คุณเริ่มมีของ มีรู มีบวก มีทุกอย่างเนี่ย คุณจะเริ่มถึง diamond แล้วถ้าเกิดคุณไม่แน่ใจว่าคุณจะทำทีมตัว พี วี พี อะไรดี เพราะผมแทบจะไม่ได้แนะนำเลย นอกจากเขาพูดว่าตัว พี วี พี ตัว พี วี พี ถูกต้องไหม ซึ่งผมจะบอกว่ามันมีวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือตรงนี้ทุกคน อันดับสูงสุดเห็นปะ คุณมากดดูได้เลยเนี่ยทีม เป็นวิธีที่ค่อนข้างง่ายมากในการดูทีม ซึ่งคุณอ่ะไม่ได้ทำตัวได้มาเท่านี้หรอก คุณก็ต้องไปหาตัวเปลี่ยนกันบ้างแหละ แต่อันนี้คือแนวคิดของผมที่ทำทีมมาได้ถึงตรงนี้นะ ว่าเออจะทำอะไรดีใช่ไหม ประมาณนั้นประมาณนั้นนะทุกคนอ้าวแล้วระหว่างผมพากๆอยู่ก็มีคนมาแพ้ผม แล้วผมก็ขึ้นมาที่ ห้าพัน เหมือนเดิม เป็นไง เท่ไหม สบายแล้ว แต่ว่าอย่างที่บอกว่าสายฟรีเนี่ย ขอแค่เล็งแค่ตรงนี้ได้ก็พอ คุณไม่จำเป็นจะต้องไปสูงกว่านี้แล้ว สำหรับผมนะ ไม่จำเป็นต้องขึ้นไปถึง ห้าพัน เท่าผมก็ได้ อันนั้นผมแค่โชคดี กดได้ตัวสลับ พี วี พี มาครบถ้วน ผมก็เลยขึ้นไปได้ แต่ถ้าเกิดขึ้นคุณขึ้นไปไม่ได้ ผมบอกเลยว่าเกมนี้มันไม่จำเป็นต้องไปสูงกว่านี้ อืม ไม่จำเป็นต้องไปสูงกว่า สามพันหกร้อย ไม่จำเป็นต้องไปสูงกว่า สี่พัน ก็ได้ เพราะฉะนั้นผมบอกได้เลยว่า enjoy กับทีมที่คุณชอบครับ ผมมี เพื่อนอยู่คนหนึ่งที่เป็นเพื่อนในเกม อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูนะ เพื่อนอยู่คนหนึ่งเป็นเพื่อนในเกม เขาเนี่ย เล่นเป็นทีมแปลกๆ แต่เขาก็ยังอยู่ที่ สี่พันหกร้อย ได้สบายๆนะ เนี่ยดูทีมหน้าตาของเขา ทากะ ตัวอะไรอ่ะ ตัวตีประสาท เห็นไหมแล้วเขาเล่นเป็นเลคู่ทากะด้วยนะ คือทีมเขาเป็นทีม พี วี พี ที่แปลกมาก ซึ่งเห็นป่ะว่าเขากรอบอยู่ที่ สี่พัน แล้ว เออเขาอยู่ที่ สี่พันหกร้อย นะคนเนี้ย ก็สำหรับผมผมว่ามันก็โอเคแล้วสำหรับสายฟรีอย่างเรา ไม่จำเป็นจะต้องไปตาม meta ว่าเฮ้ยมีตัวใหม่ออกมาในตู้ทุกครั้งเนี่ยอย่างเช่นตัวใหม่เมลคีออกมา คุณจะต้องไปตามว่าเฮ้ยเนี่ยต้องไปนั่งกด เมลคีออกมาให้ได้นะไม่งั้นคุณเล่นไม่ได้ ผมบอกเลยว่าคุณไม่ต้องใส่ใจขนาดนั้นหรอก ถ้าเกิดสายฟรีอย่างเราไปเครียดขนาดนั้นนะ ก็เตรียมตัวที่จะเล่นเกมนี้ได้แป๊บเดียวแล้วก็เลิกไปได้เลย เพราะฉะนั้นผมแนะนำเลยว่าทำทีมที่คุณคิดว่ามันสนุกดีกว่า แล้วก็ทำขึ้นไปถึง rank แค่ประมาณนั้นแหละ สามพันหกร้อย สี่พัน ขอแค่ตรงนี้ให้ได้สายฟรีอย่างเราก็พอแล้ว โอเคไหม ก็คลิปนี้อาจจะดูสั้นนิดหน่อยนะ เพราะว่าไม่ได้พูดถึงของสวมใส่เลยเนะอ่ะมาพูดถึงของสวมใส่นั่นก่อนหน่อยละกัน ของสวมใส่ใน arena หลักๆเนี่ยมันจะมีอยู่แค่ไม่กี่อย่าง อย่างแรกเลยก็คือเป็นในส่วนของเซตจุดอ่อน อ่าผมมีเซตจุดอ่อนให้ดูไหมมี ในส่วนของจูปี้เนี่ยเป็นพวกเซตจุดอ่อนเอามาใส่ในการลง arena ได้ เพราะมันค่อนข้างจะตีแรงทุกครั้งที่มันติดจุดอ่อน แต่ว่าก็ต้องทำ critical ด้วยนะ โอเคไหมซึ่งมันก็ไม่ได้ยากนั่นแหละ แต่ว่าอีกเซตหนึ่งที่สำหรับผมก็คือเป็นเซตยอดนิยมเลยก็คือเนี่ยเซต critical เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันทำ critical ให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ได้ง่าย และ critical มันดันสูงได้ง่าย อย่างตัวเนี้ยผมปั่น critical มันที่ เจ็ดสิบห้า แล้วก็ได้จุดอ่อนอีกห้าสิบใช่ไหม แต่ถ้าเกิดคุณเล่นเซตจุดอ่อนอ่ะ มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่ได้ของสองค่าเนี้ยเท่าประมาณเท่านี้ และยังไม่พอยังคงได้ทะลวงการป้องกันด้วย ผมบอกเลยว่าตัว damage เกือบทุกตัวในเกมนี้ ถ้าเกิดคุณคิดอะไรไม่ออก คุณยัดเซต critical ไปก่อน ให้มัน critical หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ได้ หรือไม่ก็ critical ค่อนข้างสูงให้ได้ ในการนำมาลง พี วี พี เนี่ย ค่อนข้างจะเป็นอะไรที่แน่นอนที่สุดว่าจะทำให้เกิดผลนะ เออ เมื่อเทียบกับเซตพลังโจมตีหรือเซตอะไรพวกนี้ผมบอกเลยว่าเซตพวกนั้นไม่ได้ดีเท่าไหร่เลย เมื่อเทียบกับเซต critical อย่างเนี้ยเห็นว่าตัว damage ผมมีสองตัว ผมก็จะตั้งเนี่ยตัว damage ของผมทั้งสองตัวเป็นไอ้นี่ทั้งสองตัวเลย เป็นเซต critical ทั้งสองตัวเลย โอเคไหม ส่วนพวก support สามตัวหน้าเนี่ยผมเรียกว่าตัว support นะ ก็อย่างแรกก็คือตัวนี้มันฮิวแรงตามเลือด ผมใส่เป็นเซตบล็อกก็จริง แต่ผมใส่เป็น option เป็น เอช พี หมดเลย โอเคไหม สำหรับตัวที่เป็น support แบบอย่างตัวเนี้ยมันเป็นตัว support ซี ซี นะ อันนี้ผมใส่ไปแค่ เอช พี กับพลังป้องกัน แล้วก็ใส่เป็นบล็อก ถ้าเกิดถามว่าทำไมต้องใส่เป็นบล็อกใช่ไหม ตอนแรกๆของ arena คุณยังทำไม่ได้หรอกทำบล็อกเนี่ย เพราะว่าตัวที่คุณที่ที่คุณจะต้องเอามาลงอ่ะ มันจะต้องไปตะลุยด่านด้วย โอเคปะมันก็จะไม่ได้ทำบล็อกได้เยอะ เพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าเซตบล็อกเนี่ยก็จะเป็นเซตอีกหนึ่งเซตที่ยอดนิยมเหมือนกัน เพราะว่ามันทำให้ตัวละครเนี่ยมันตายค่อนข้างยาก โอเคไหมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรผมก็ใส่เป็นเซตบล็อกนะของทีม support โอเคปะ เพราะว่าถ้าเกิดทำบล็อกร้อยได้อย่างวาเนซ่าตัวเนี้ย ก็จะทำให้ตัวละครมันอ่ะอึดขึ้นมามากๆเลยนะ อืมสำหรับผมก็มาสรุปให้อีกทีเนาะก็ เซตที่สำคัญสำคัญก็มีเซต critical เซตบล็อก แล้วก็ในส่วนของเซต หมอผีอ่ะจริงๆมันมีเซตอีกเซตหนึ่งที่ผมไม่ได้ทำมา มันคือเซตของไฮด้าเนอะมันจะทำให้ได้ผล การออก activate skill มากขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเซตนั้นก็เป็นเซตยอดนิยมเหมือนกัน โอเคไหมซึ่ง มันก็ไม่ได้สำคัญอะไรมากนะเพราะผมก่อนอันนี้ก็ลองใช้แล้วก็แบบถ้ามันจะติดอะทุกคนมันติดโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องมีเซตนั้นก็ได้ อัตรามันเพิ่มขึ้นหรือเปล่าเนี่ยผมไม่รู้แต่สุดท้ายผมมีตาที่ผมช็อตไปไม่ติดห้าตัวเหมือนเดิมด้วยกับตาที่ช็อตไปโดยที่ไม่ใส่อะไรเลยผมก็ช็อตได้ห้าตัวเหมือนกันนั้นผมก็เลยบอกว่าเซตหมอผีเนี่ยก็แล้วแต่คนจะใช้นะโอเคประมาณนี้สำหรับของสวมใส่เนาะอืมก็โอเคนั่นก็เป็นเนื้อหาทั้งหมดของวิดีโอวิดีโอนี้แล้วครับแล้วก็ถ้าเกิดใครมีอยากข้อมูลอยากจะเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ไว้ทางด้านล่างคลิปนี้ได้เลยหรือว่าถ้าเกิดข้อมูลตรงไหนของผมมันผิดไปก็ขอประทานอภัยด้วยครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับไป พี วี พี กันให้สนุกแล้วก็ใครอยากติดตามคลิปของผมของผมคลิปส่วนใหญ่ที่ลงเกี่ยวกับเกมนี้น่าจะยังเป็นคลิปในส่วนของการพากย์อารีนาอยู่หรือว่าอยากจะไปดูย้อนหลังก็สามารถกดเข้ามาในช่องผมได้เลยแล้วถ้าเกิดใครอยากดูต่อก็กดติดตามเอาไว้สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ